สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแนนนะคะเอ่อชื่อจริงก็กัญชสอนลิมประเดิมธรรมค่ะ ก็เป็นเจ้าของร้านคาเฟ่ค่ะ ชื่อชมจันทร์คาเฟ่แอนด์ส้มตำบาร์ค่ะ อยู่ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ก็พี่ที่รู้จักแนะนำคือความจริงนี่คือเราก็หามาหลายที่นะคะแล้วก็มาจบที่ เอ็น แอล เพราะว่าพี่เซลล์น่ารักมาก แล้วก็ให้คำตอบดี ให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะ
อันนี้คือการตัดสินใจซื้อจากเซลล์เลย
การตัดสินใจซื้อจากพี่เซลเลยเพราะว่าให้คำแนะนำดีมาก ตอบเร็ว อยากรู้อะไร พูดตรงๆว่าไปเปรียบเทียบกับที่อื่นเนี่ยก็คือเราจะเลือกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมาจบที่ เอ็น แอล Coffee
ประทับใจเรื่องใดที่สุด
ก็ต้องตอบว่าพี่เซลเหมือนกัน ให้ความรู้เนี่ยเรื่องให้ความรู้เราจะเอารุ่นไหนทั้งเครื่องเอสเปรสโซ่แล้วก็เครื่องบดเมล็ดอะค่ะ
ถามนิดนึงทำไมถึงชื่อชมจันทร์
ชมจันทร์คาเฟ่มาจากเจ้าของร้านเนี่ยมีทั้งหมดสามคนก็คือเป็นพี่หนูอีกสองคนเป็นผู้หญิงทุกคนเนี่ยรวมถึงหนูด้วยเกิดวันจันทร์ค่ะ ทุกคนเกิดวันจันทร์หมดเลย แล้วก็เลยตั้งชื่อว่าชมจันทร์
หลังจากวันนี้ที่ช่างติดตั้งเครื่องเป็นยังไงครับ
ประทับใจมากทั้งอาจารย์ที่สอนรู้สึกเป็นกันเองมากค่ะ รู้สึกแบบอบอุ่นให้ความรู้ดีมากๆเลย
ช่างเราทำงานไวไหมครับ
ไวมากก็คือพี่ๆช่างเนี่ยมีความรู้หมดเลยว่าแบบว่าวันนี้ค่ะมาในหน้างานเนี่ยสถานที่มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ๆเขาก็ให้คำแนะนำว่าต้องทำอย่างนี้นะท่อต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะเพื่อที่จะทำให้เครื่องกาแฟเราเนี่ยไม่เสียหายไม่ขัดข้องชอบการที่แบบใส่ใจไม่ได้เอาเครื่องมาให้เราอย่างเดียวแล้วก็แบบมีคำแนะนำที่ดีให้เราด้วย
ทำไวและทำเนียบไหมครับ
เนียบมากๆค่ะ <laughs> ต้องบอกว่าถ้ามาที่ใต้เครื่องกาแฟเนี่ยก็จะแบบเห็นเลยว่าแบบว่าเอออันนี้นะเป็นปั๊มน้ำเป็นท่อทิ้งน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการจัดให้เราแบบเอออย่างดีเลย
เดินระบบให้เรียบร้อย
เดินระบบให้เรียบร้อยค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว เอ็น แอล ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ